สวัสดีครับ สหายดนตรีมิวสิคครับผม โอเค ผมมีกีตาร์คลาสสิกไฟฟ้านะครับผม ใครที่อยากได้เอาไปเสียบตู้แอมเล่น คือส่วนใหญ่กีตาร์คลาสสิกอ่ะ ส่วนใหญ่จะมักจะไม่ค่อยมีภาคไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับผม เมื่อวานผมก็ติดให้ลูกค้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้ก็เลยติดเสริมตัวนี้ไปเลย ผมจะฝัง Sonic Tone ให้นะ เป็น Fishman นะครับผม มีปรับ volume กับโทนตรงนี้นะครับผม แล้วก็ข้างหลังจะเสียบสายแจ็ค แล้วก็ห้อยสายสะพายได้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดู อันนี้ผมไล่ balance ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะ เดี๋ยวผมเล่นผ่านตู้แอมให้ฟังก่อน ผมไม่ค่อยถนัดคลาสสิกนะ อันนี้เล่นให้ฟังคร่าวๆก่อน อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม ว้าว อันนี้คือเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอม เดี๋ยวผมลองปิดแอมก่อน อันนี้ขออนุญาตปิด อ่ะ อันนี้ อันนี้ผมจะปิดแล้วนะ อันนี้คือเสียงกีตาร์คลาสสิกเปล่าๆ อ่า เอาใจสำหรับคนที่ชอบคลาสสิกกันหน่อย <laughs> เสียงดีนะ อ่า อันนี้คือเสียงของกีตาร์คลาสสิกเปล่าๆไม่ได้ตัดผ่านตู้แอมป์โอเค ตัวนี้จะเป็น Arena นะครับผม เอ ห้าแปดสาม นะครับผม เป็นกีตาร์คลาสสิกญี่ปุ่นนะครับผม Made in Japan ใครสภาพสวยนะ สภาพดีมากๆเลย อาจจะมีพวก อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่ามีริ้วรอยตรงไหน ตัวนี้ไฟฟ้านะ นะครับผม เอาไปเล่นต่อไฟฟ้าก็ได้ ไม่ต้องผ่านตู้แอมป์ก็ได้ หรือจะเล่นแบบเปล่าๆก็ได้นะครับผม หัวสวยนะครับผม ตอก Made in Japan ตัวนี้ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม ด้านหลัง ด้านหลังก็เต็มที่ก็จะเป็นพวกรอยช้ำตรงนี้เล็กน้อย จริงๆถ้าไม่สังเกตจริงๆก็มองไม่เห็นนะครับผม สภาพโดยรวมแล้วสวย เต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวทั่วไปนะครับผม อ่า เนี่ยสภาพดีเลย ข้างหน้าสวย pickguard เราผมเอามาติดให้เพื่อเพื่อที่จะให้มันเข้ากับตัวนี้นะครับผมตรงซาวโฮสวยๆเลยนะครับ อ่ะ ก็อาจจะเป็นมีมีรอยสึกตรงนี้เล็กน้อยนะครับผมเห็นไหมด่างๆเนี่ยอ่ะแค่นั้นเอง นอกนั้นก็สวยหมดเลยนะครับผม อ่า สภาพดี ตัวนี้สภาพดี ใครที่กำลังเริ่มเรียนคลาสสิกใหม่ๆ หรือลูกกำลังเริ่มเล่นคลาสสิก ก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยอ่า อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมไม่ได้เปิดตู้แอม ถ้าเราจะเล่นตู้แอมเราก็ปรับตรงนี้เอาได้เลย ใส่ถ่านเก้าโวลต์นะ รอเลี้ยง รอเลี้ยงถ่านเก้าโวลต์ โอเค เอาใจสายคลาสสิกนะครับผม ผมให้ สองพัน พอ สองพัน คุ้มนะ ถ้าใครบ่นว่าแพงปล่อยผ่านได้เลย ส่วนใหญ่คนที่หาแต่ของถูกอ่ะ โดนโกงกันเยอะเลยเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นใครว่าซื้อยามาฮ่าไป สองพันสาม อู้ปวดหัวมากเลย เพิ่งเอามาประจานกัน อย่าเห็นแก่ของถูกเชื่อผม ถ้าเราอย่า คือเราบางคนอ่ะหาแต่ของดีๆ แต่หาราคาถูก ส่วนใหญ่มักจะโดนโกงแล้วเอามาประจานกัน อย่า เอามาประจานอ่ะ พ่อค้าเขาซ้ำเติมนะ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะครับผมอย่าไปเห็นแก่ของถูก ตัวนี้มีภาคไฟฟ้าให้ด้วย ผมให้ไปเลย สองพัน ถือว่าคุ้มมากเลย เฉพาะแต่ภาคไฟฟ้านี่ก็เกือบพันแล้วนะ นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ สองพันถ้วนนะครับผม เป็น อ่า ได้ภาคไฟฟ้าไปเล่นด้วยนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มเลยแล้ว เป็นงานญี่ปุ่นด้วยนะครับผม โอเค ค่าส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำแต่ค่าส่ง สองร้อยห้าสิบ ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะครับผม หรือไม่ก็ถ้าใคร อ่าสะดวกอ่ะอยากให้โอนมากกว่าผมขี้เกียจต้องไปนั่งรอเงินกว่าจะเข้าเหนื่อยมากเลยขนส่งเงินเงินมันเข้าช้าแต่ไม่เป็นไรเอาที่ลูกค้าสะดวกแล้วกันนะครับผมรายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้ให้เลยยี่ห้อนี้คนเล่นเยอะนะพวกกีตาร์คลาสสิกนะครับผมเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับผมโอเคฝากด้วยคลาสสิกสวยๆอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นไฟฟ้าขอบคุณมากครับรายละเอียดตามที่ผมแจ้งไปเลยตัวนี้สภาพดีนะน่าจะน่าจะสภาพดีกว่าเพื่อนที่เคยได้มาโอเคสวัสดีครับขอบคุณมากครับฝากด้วย